จังหวัดอุดรธานีเป็นศูนย์กลางการคมนาคมเพื่อเชื่อมโยงเศรษฐกิจ เส้นทางยุทธศาสตร์ โดยมีเส้นทางคมนาคมเชื่อมต่อกับจังหวัดต่างๆโดยรอบ ปัจจุบันสภาพการคมนาคมในจังหวัดอุดรธานียังพบปัญหาการจราจรติดขัด โดยเฉพาะบริเวณแยกบ้านจันทร์ ซึ่งอยู่บริเวณทางแยกจุดตัดทางหลวงหมายเลขสองกับทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหก มีลักษณะเป็นทางแยกสัญญาณไฟจราจร โดยบริเวณทางหลวงหมายเลขสองด้านทิศเหนือเข้าอำเภอเมืองอุดรธานี ด้านทิศใต้ไปจังหวัดขอนแก่น และทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหก ด้านทิศตะวันตกไปจังหวัดหนองบัวลำพู และทิศตะวันออกไปจังหวัดสกลนคร ดังนั้นการปรับปรุงบริเวณทางแยกต่างระดับจะช่วยบรรเทาปัญหาการจราจรติดขัด โดยการออกแบบปรับปรุงทางแยกจะมีการสำรวจและวิเคราะห์ทางด้านวิศวกรรมอย่างละเอียด รวมทั้งจะดำเนินการรับฟังความคิดเห็นเพื่อการมีส่วนร่วมของประชาชน และนำข้อคิดเห็นมาประกอบการพิจารณาออกแบบโครงการได้อย่างเหมาะสม แนวเส้นทางของโครงการมีโบราณสถานในระยะ หนึ่ง กิโลเมตร จำนวนหนึ่งแห่ง คือพระธาตุและเจดีย์ร้าง ข้างวัดโยธานิมิตร จึงเข้าข่ายต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อม หรือ อี ไอ เอ ตามประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อให้การพัฒนาโครงการก่อให้เกิดผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งประชาชนที่อยู่บริเวณพื้นที่โครงการน้อยที่สุด กรมทางหลวงได้เล็งเห็นความสำคัญของเส้นทางนี้ จึงได้ว่าจ้างให้กลุ่มบริษัทที่ปรึกษาประกอบด้วย บริษัทสแปนจำกัด และบริษัท Pre-Development Consultant จำกัด ดำเนินการศึกษา โครงการสำรวจและออกแบบทางแยกต่างระดับ จุดตัดทางหลวงหมายเลขสอง กับทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหก แยกบ้านจันทร์ รวมทั้งการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อม ข้อจำกัดในการออกแบบทางแยก ในการศึกษารูปแบบทางแยกบ้านจันทร์มีข้อจำกัดประกอบด้วย หนึ่ง โครงการรถไฟทางคู่ที่ได้ออกแบบให้สันรางอยู่ระดับดิน สอง โครงการรถไฟความเร็วสูงที่ได้ออกแบบให้สันรางยกระดับ สาม ผลกระทบต่อการระบายน้ำของคลองระบายน้ำด้านตะวันออก สี่ ความสูงปลอดภัยของอากาศยานที่มีแนวขึ้นลงผ่านแยกบ้านจันทร์ ในการศึกษาได้กำหนด สาม รูปแบบแนวทางเลือกของแยกบ้านจันทร์และมีการคัดเลือกรูปแบบทางเลือก พิจารณาปัจจัยหลัก สาม ปัจจัย ประกอบด้วย ด้านวิศวกรรมและจราจร ด้านเศรษฐศาสตร์และการลงทุน และด้านสิ่งแวดล้อม ซึ่งได้รูปแบบที่เหมาะสม มีรายละเอียดการออกแบบ ดังนี้ รูปแบบทางแยกต่างระดับบ้านจันทร์ รูปแบบทางลอดบนทางหลวงหมายเลขสอง สะพานยกระดับบนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่งหก และจัดการจราจรของถนนระดับดิน บริเวณสี่แยกแบบวงเวียน หนึ่ง ทางหลวงหมายเลขสอง ถนนมิตรภาพ ออกแบบเป็นทางลอดขนาด สี่ ช่องจราจร สอง ช่องจราจรต่อทิศทาง ความกว้างช่องจราจรละ สามจุดห้าศูนย์ เมตร เกาะกลางกว้าง หนึ่งจุดหกศูนย์ เมตร แบ่งทิศทางการจราจรด้วยคอนกรีตแบรีเออร์ ไหล่ทางกว้างข้างละ ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตร ทางเท้ากว้างข้างละ หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ทางลอดยาว เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร รองรับการเดินทางในทิศทางตรง จังหวัดขอนแก่น ไปจังหวัดอุดรธานี สอง ทางหลวงหมายเลข สองหนึ่งหก ทางเลี่ยงเมือง สะพานหลักออกแบบเป็นสะพานยกระดับข้ามแยกบ้านจันทร์และข้ามทางรถไฟจำนวนสองสะพาน เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กอัดแรงคานรูปกล่องแบบหล่อสำเร็จ รองรับช่องจราจรได้สูงสุด สะพานละสามช่องจราจร ความกว้างช่องจราจรละ สามจุดห้าศูนย์ เมตร ไหล่ทางด้านในกว้าง ศูนย์จุดห้าศูนย์ เมตร ไหล่ทางด้านนอกกว้าง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ความยาวสะพาน เก้าร้อยห้าสิบ เมตร โครงสร้างปรับการทรุดตัวยาวข้างละ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร รองรับการเดินทางในทิศทางตรง จังหวัดหนองบัวลำพูไปจังหวัดสกลนคร สะพานรอง หนึ่ง ออกแบบเป็นสะพานยกระดับข้ามทางรถไฟ เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กอัดแรงคานรูปกล่องแบบหล่อสำเร็จ ขนาด หนึ่ง ช่องจราจร ความกว้าง ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ไหล่ทางด้านในกว้าง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ไหล่ทางด้านนอกกว้าง สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ความยาวสะพาน สองร้อยสี่สิบ เมตร เชื่อมต่อกับสะพานหลัก รองรับการเดินทางข้ามทางรถไฟในทิศทางจากแยกบ้านจันทร์ไปจังหวัดสกลนคร สะพานรอง สอง ออกแบบเป็นสะพานยกระดับข้ามทางรถไฟ เป็นสะพานคอนกรีตเสริมเหล็กอัดแรงคานรูปกล่องแบบหล่อสำเร็จ ขนาด หนึ่ง ช่องจราจร ความกว้าง ห้าจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ไหล่ทางด้านในกว้าง หนึ่งจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ไหล่ทางด้านนอกกว้าง สองจุดศูนย์ศูนย์ เมตร ความยาวสะพาน สองร้อยสี่สิบ เมตร แยกออกจากสะพานหลัก รองรับการเดินทางข้ามทางรถไฟในทิศทางจากจังหวัดสกลนคร ไปแยกบ้านจันทร์ สาม การจัดการจราจรบริเวณทางแยก หรือวงเวียน บริเวณจุดตัดสี่แยกบ้านจันทร์ ออกแบบเป็นวงเวียนขนาดใหญ่ รองรับการเดินทางของรถเลี้ยวขวา เพื่อเปลี่ยนทิศทางการเดินทาง วงเวียนมีขนาด สอง ช่องจราจร ความกว้างช่องจราจรละ สี่จุดห้าศูนย์ เมตร ไหล่ทางด้านนอก กว้างข้างละ สองจุดห้าศูนย์ เมตร ไหล่ทางด้านในกว้าง หนึ่งจุดห้าศูนย์ เมตร กรมทางหลวงได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อให้ทุกภาคส่วนได้รับทราบ และแสดงความคิดเห็นต่อการพัฒนาทางแยก และนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้เข้าร่วมประชุม มาพิจารณาประกอบการศึกษา เพื่อลดผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อประชาชนให้มากที่สุด จึงได้จัดให้มีกิจกรรมด้านการมีส่วนร่วมของประชาชนอย่างต่อเนื่อง ประกอบด้วย หนึ่ง งานเตรียมความพร้อมชุมชน วันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สอง การประชุมปฐมนิเทศโครงการ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้ ร้อยหกสิบสี่ สาม การประชุมเสนอแนวคิดและเกณฑ์การคัดเลือกรูปแบบทางแยกต่างระดับวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สี่ การประชุมสรุปผลการคัดเลือกรูปแบบทางแยกต่างระดับที่เหมาะสมของโครงการวันที่ สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ห้า การประชุมหารือมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หก การประชุมปัจฉิมนิเทศโครงการวันที่ หก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผู้เข้าร่วมประชุมส่วนใหญ่แสดงความเห็นด้วยต่อรูปแบบโครงการซึ่งมีการปรับปรุงรูปแบบตามความคิดเห็นของผู้มีส่วนได้เสียแต่แสดงความห่วงใยต่อการจัดการจราจรการระบายน้ำและผลกระทบสิ่งแวดล้อมระหว่างการก่อสร้างโครงการ นอกจากนี้ได้มีการประชาสัมพันธ์ข้อมูลต่างๆของโครงการผ่านสื่อรูปแบบต่างๆได้แก่เว็บไซต์โครงการและการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อมวลชนท้องถิ่นเป็นต้น กรมทางหลวงมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการปรับปรุงจุดตัดทางแยกแห่งนี้ให้เชื่อมโยงโครงข่ายทางหลวงให้มีประสิทธิภาพเพื่อตอบสนองความต้องการในการเดินทางของผู้ใช้เส้นทางทุกกลุ่ม ระบบทางหลวงที่สะดวกปลอดภัยเชื่อมโยงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานของประเทศ